กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุโคดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่องอาตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องอ้ำคือมามืดแต่บอก ตอนนี้ก็หาแม่นางเจอแล้ว เพราะว่าไม่ได้โทรหาจ้ะ บ่ได้โทรหาพี่น้องจ้านำหา <laughs> อยู่ไสอยู่ดี อยู่ไสคะธุรกิจมืดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นธุรกิจมืดเพิ่นจกได้เตาหนึ่งกะ12กระสอบพี่น้อง แล้วก็จกแล้วแล้วก็ได้ลงต่อจ้าแล้วก็ดังไฟใส่เลย นะจ๊ะ คือเพิ่นไปมาจกแต่เช้าพู้นล่ะพี่น้อง แล้วก็หาก็สิได้ลงนี่ นะยังบ่ทันได้ครึ่งบ่ทันได้อิหยังดอก ตะกี้คิดว่าสิเพิ่นไปอั่น หดผักอยู่สวน นำไปเบิ่งผัดบ่มีใครก็เลยนำออกมาอยู่ที่นี่บ่ได้โทรหาอีกได ใส่สูทบ่โทรหาจ้ะ เนาะ ไปพี่น้องไปส่องเบิ่งเป็นจั่งใดได้ครึ่งหนึ่งแล้วบ่หรือว่ายังบ่ครึ่งจ้ะ นี่ก็คือฟืน8รถพี่น้องจ้า8รถฮุนไดนะคะ หากะไล่หากะลงได้เต่าหนึ่งพี่น้องได้12กระสอบ นั่นก็อีเพื่อนสาวนะคะ เขาเรียนรุ่นเดียวกันเมียบ่ตอมนั่นแหละพี่น้อง บ่ตอมก็เป็นหมู่จ้าเขาเรียนเดียวกัน อีนี่ก็เป็นหมู่ค่ะ คันสิตัดมันก็บ่มี มันเบิดส่ำนี้หมู่ก็ได้ คือเป็นตายิงแขวข้านี่แต่บ่สู้
200
200อีกแล้วบ่เจ้าบ่แม่นซะพอจะสิว่าอยากได้ค่าตัว200-300เด้อแม่ใหญ่เอ้ย ผู้ อันนี้ก็มนุษย์ถ้ำค่ะ
สวัสดีจ้าใจอยากขาดแล้วโต๊ดเอาจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> ใจอย่าขาดเลยถ้าบ่อัดไว้กับมันกัน เดี๋ยววะ
คือคิดไปแห้งหมดได้แล้ว
ขี้ฝุ่นพี่น้องขี้ฝุ่นเท่าขี้ฝุ่นถ่านน่ะนะ
คือสิบ่ได้อยู่เฮิงปานใดดอกเฮ็ดได้ในคู่มือนะ
เขียนชื่อของ
<laughs> เตรียมโลดเฮ้ยเตรียมโลด
บ่ได้อยู่เฮิงปานใดดอกเฮ็ดในคู่มือนี้มันก็ได้ไปไวๆเลยแหละ
เอาเงินประกันภัยมาใส่ก่อนเป็นเปิ้ลว่า อ๋อ
หือ
เมื่อบ้านประกันเอาเงินประกันภัยมาใส่ก่อนเป็นเปิ้ลคันก้าวไม่ได้อยู่
<laughs> บ่เฮ้ยนั่นบ่ <laughs>
สิใส่น้ำเดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้เงินนี่
โอ้ยไม่ได้มากกว่าก่อน มาเข้ามากัน
ตายบ่ ออกมาได้แม่ใหญ่เอ้ย
มาเพียเขียวกัน
ตายมาคาเต่าแล้วบ่ได้อันนี้เด้อ
ถ้ากินน้ำกินผ้าไอ้มีแห้งก่อน
ก็ได้เงินประกันภัยตัวตายกะ
แล้วน้ำเย็นมึงไม่ดีมั้ย
<laughs> ไป
เอาเลยอ่ะไป
นะ ว่าสิเป็นผู้หญิงบอบบางก็เป็นนำเขาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ที่นอนกินโผล่เพื่อน มุนได้
โอ้ ปูนพื้นบ่แม่นน้อยๆนะคะ พี่น้องเอ้ย ถ้ามีอาเซียก็แนะนำแล้วมาแน่ อยากอยู่สุขสบายเด้ <laughs> เป็นผู้หญิงบอบบางก็บ่ได้ โอ้
แต่คุณจะเอานั้นไม่ใช่อีก
<laughs>
ดูที่ว่างๆอยู่นะ
อ่ะประกาศหาพ่อห่างใหม่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาเปนางแน่ จะแม่นมันลำบากคัก
เนาะ เอาหมดนี่ให้เขาจะมาจะสู้
เออ
มาให้เข้าห้องคิวแค่มือเลย
คอนใส่นะบ่
เด้มาตั้งแต่เด็กก็หลุดมาเข้าบ่
เบิ่งดีกว่าพี่น้อง พื้นมันบ่ได้แม่น น้อยๆเด้อพี่น้องแล้วขึ้นมาเบิ่งนี่สแกนข่อย นี่ ฮะ คุณ พี่น้อง มีแตะโดนบักใหญ่จ้า ควันนั้นรถอันขี้ฝุ่นก็บ่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ถึงตอนนี้วันนี้ก็แดดอีก และก็บ่หนาวอีกแล้วพี่น้อง อากาศดีอยู่ ไม่หนาวเท่าไหร่
อิ่มพอ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ส่วนซองถามก็จักไปใส่ไปแวเฮือนก็บ่เห็นพี่น้อง เฮือนก็ไม่เจอ โอ้ยปวดวัดอันนี้ได้นะพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นกองหงกองหินจ้าปูนสวนแม่นางพี่น้อง สวนแม่นางอยู่ตรงนู้นจ้าสวนมันของนางอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มันปีนี้บ่งามเฮ้อ ขอปุ้นไว้ มนุษย์ทำจ้ะทุกคน พี่น้องเอ้ยประกาศหาเสียไม่ห้างไม่พร้อมห้างไม่หมายเด้อจ้า เอามาเป๋นางแน่พี่น้อง ส่วนมันลำบากเธอดิ เพื่อจะได้ทานแต่ละอันแต่ละแนว
โอ้ย
หมุน หมุนอยู่10 รอบ
อ่ะ สิมาหาตัดใหม่ยังยามนี่นะบ่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เมืองเต่าครับพี่น้องเอ้ย
เป็นคนนูเด้กูอยากดังแก๊สเนาะ
เต่าก็3,000 ปีพี่น้องจ้าลายทรงลายสั้นลีลอเบิ่งดีกว่า เต่านี่นะมันมีตำนานได้พี่น้องแถวบ้านเล่าดอกจ้า
โป่งไม่ใช่มันก็บ่อยู่กูโป่งไม่ใช่มันก็บ่อยู่ ที่มันเลือกมองอยู่เนาะ
ถ้าพอมาตัดยังยามนี่บ่อีน้อย แต่กูบ่ถ่ายคลิปเขาคือบ่ตัด
มาตรงหน้า
แงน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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยพักเบรกก่อนพี่น้องไล่เด้ พี่น้องเอ้ย จะมาเป็นลำบากก็อย่าเป็นผู้หญิงบอบบางค่ะ โอ้ย
ยังออกวันนี้ เอาฮอดคอมันลบเข้าไปอีกแล้ว
เป็นกระส้มเด้
โอ้
เพราะว่าสิได้กินน้ำหวานน้ำหวานกันชมก็
บ่จักทั้งลุ่มบ่จักทั้งถึงเนาะสู แต่ว่ามันบ่ได้ตายยอดอัน ควันอูดเต่าอีหยังดอกมันสิตายยอด กินน้องนางเอง ก็เด้อพี่น้องเอ้ย หาไม้ยาวให้นางสะก่อนเพราะว่า โอ๊ยตัวนี้ก็คือส่งใกล้เอาจ้ะ
จะได้ซื้อทานที่มาตอนนอกเลยนะจ้า นั่งมวยจ้า
สิขายสอบละ200ไปสิซื้อก็ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย ประกาศหาเสียคนละ 2-3 คนพี่น้อง
คือให้เราได้สอบ200ก็บริการเนาะ
อ้าวสอบ200กับบ่ขายบ่
สอง500
ใจสินั่งเลยนี่
ประกาศหาเสียเลี้ยงพี่น้อง แนวมันอยู่สุขสบาย นะคะพี่น้อง
วันนี้เราก็มีสิ่งที่คนว่าห่างเอ้ย
เดี๋ยวผ่าน
ดูต้องหูบาปโคตรโคตรจะนั่ง ดูมันคือน้องจะได้ลาย
เอาไม้น้อยแซมชาพยันใหม่บดบ่อทองแปะนะ
นั่นเนาะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้จะขาดตายเราเอาง่วงมาไปบาร์มันเจ็บคอ
ตั้งไว้บนนะ พี่น้องเอ้ยอันบ่เห็นลาวคลิปหน้าแสดงว่าบ่ยังจ้า มันสู้จะแม่นลำบากเด้
บาปค่ะเนาะ
ขอคนบริจาคทางแก๊สได้ผู้ละหนึ่งทางจ้า ต้องการแก๊ส
ป้าทุกอย่างเขาจะมานั่งมานอนอย่างนี้แห้งเนาะ
แล้วมื้อนี้ก็บ่ได้ล้มบ่ได้อีหยังอีกได้พี่น้องเงียบสงัดจ้า
คนมันแตกต่อแตกทุกคนจ่ายแล้วเขาไม่รู้ว่าคนนี้ มาได้กินน้ำส้มเมื่อวานอยู่ในนี้มาได้กินเอาเด้อ
เอาเสียเป็นทุกภากีก็บ่ได้กินเด้อสิบอกให้เด้อ
เมื่อวานผลวานเจ้าของเอากินไปแล้วมันลบออกมา
โอ้ยบ่
ได้
เอาแต่มีเยอะต่ำเลย
ก็คือเป็นตับต่อตรงนั้น
มาต่ำจ้าจะมาต่ำอยู่ที่ลำไพมันกี่มา มันว่างมื้อนี้
มันวานนะครับผมต้องใส่ค่ะเขามาอะไรก็จะรู้ มา ก็อยากลักไล่อยู่ได้นั่นเลย
โอ้ ก็จะมาลักไล่อยู่นี่ แต่กี้ก็บ่ได้ว่าสิมาเลื่อย พี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วจักเทื่อจ้า เออ มา
นะคะ ฮ้อนแดด
<laughs> อีผู้ถือกล้องแล้วมันก็อยากตายพอแฮงเลยพี่น้อง นะคะ มนุษย์ถ้ำ
เฮ้ย
หืม เอาซ้ำเหลือ
ใช่อีกเฮ้ย
เอาซ้ำเหลือ
มันยาวเดี๋ยวมันชันตัวนี้
ยาว
เอาตัวยาวหรือเอาตัวสั้น ต้องการอะไรบอกมา
ยาว ฮะ ได้ยาว
ยาวกว่านี้บ่
ใหญ่ก็ยาวเขา น้อยก็ยาวเขา
หามาหน่อย
ยาวกว่านี้แต่ว่านี่มันเอาชุดนี้
บ่สุดจ้ำ เบิ่ง
ค่ะ ได้แต่ว่าว่าง
หาก่อนเด้อพี่น้อง แป๊บนึงจ้า พี่น้องเอ้ย ปูจ้า อยู่ไหนปูจ้า ลีโอชวนไปบ้านไอ้แก้วอยู่จ้า แต่ก็บ่ได้ไป โอ้ แต่ก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า <laughs> เจ้าของเขาบ่ได้ชวนนั่นเด้เฮ้ย ก็บ่กล้าไปเนาะพี่น้อง ก็สิอยู่นี่แหละจ้า ลงเตานี่แหละจ้านาง นะคะ จังยามใดแหละสิแล้วก็ เออ ยามแล้ว พี่น้องเอ้ย เนาะ ไปพี่น้อง อำลาพาจากพี่น้อง คือสมามืดแท้ อำลาพาจากจ้า อยู่ที่กองหินนะจ้า วันนี้ก็อยู่ที่กองหินทั้งวันเนาะ ลงเตาอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ ในการลงเตาครั้งนี้ของพวกเรานะจ๊ะ <laughs> ผมว่าสิตายตอนอยู่ในเตานะพี่น้อง เออ ที่สำคัญเด้อพี่น้องอย่าลืมประกาศหาเสี่ยเลี้ยง <laughs> ผู้หญิงบอบบางจ้า เออ มันบ่ได้เป็นผู้หญิงบอบบางแล้วคู่มื้อนี้นั่นนะคะ เออ เห็นหน้าจังหวะยังพี่น้อง ไปพี่น้องจ้า ไปแล้วพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้า เฮาจะตำเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนสาวเพิ่นสิขึ้นมาเล่นนำนะจ๊ะ ชนเผ่าผู้ไทยอีกหนึ่งบ้านเนาะ จังได๋ติดตามแล้วกันพี่น้อง สวัสดีจ้า